อีกหนึ่งผลงานเพลงพิเศษคนชอบเที่ยวหน้าเวทีนะคะ เพลงเริ่ม ว่าฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไง ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดี one two three four ก็ถึงที่เอเอเย่เย่เย่ เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ เป็นคนสตรีที่รักสนุก ชอบไปบุกตามผับตามงานฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่ไม่บ้าผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ฉันอยู่ในใจประเดี๋ยวกลับไปกับรายงานตัวตอนนี้เป็นเวลาทัวร์ก็เต้นรัวรัวไม่กลัวฟ้าดินเฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ เป็นโทรถามเพื่อนสาวว่าคืนนี้ดีเพื่อนสาวเธอตอบยังไม่ลังเลใจแต่คืนนี้ไปต้องไม่เกินตีสี่ 1 ทุ่มต้องเริ่มแต่งตัวรักสวยรักงามแล้วก็ต้องรักดีก่อนออกบอกแม่ว่าคืนนี้หนูเรียนดนตรีอยู่ที่ โคราช ขอรับเสียงที่หกเด้อ เย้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  เย้ เที่ยวมันผิดหรือไง ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดีอ่ะ1 2 3 4ก็ถึงที่เฮ เฮเฮเฮ เฮ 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 ขอบคุณแดนซ์หน้าเวทีนะคะ
กระโดดสัญญาอยู่ข้างกอง นน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักดี ไปสายนอนวันนองลาเจ้าก็มาสัญญาเพิ่มเติมนอกจากบ้านกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตา สาม อะไร ลำพัดให้ละหัวใจคนเก่าลำพัดให้ละหัวใจคนเก่าแล้วมานั่งเศร้าๆไว้เจ้าอยู่ ทิ้งคนขอสองหลอกกลางกลาง เรื่องมาทาละสัญญามาเก่ายังมาทาละสัญญามาเก่าให้ผู้สาวต่อกันไปนั่นบ่สนนี่บ่พ้นละความเก่ากำลังย้อนก็วันกำลังบ่สร้างให้ใจอาย ปันใจไปให้ใครเขาคลองปล่อยให้ทุ่งหอกต้องเป็นทุ่งแล้ง ถึงยามละออกยามสีแดงใจแสดงยังทรมาน ไปวันหลายปีพ้นผ่านไปวันหลายปีพ้นผ่านออกจากบ้านแล้วกะลนคือคนรักแล้วกะห่างป่านกะห่างก่อนสนองเข้มเรารอกันรอกันทั้งผ่าน
ขอเสียงคนที่ชอบเหงาหน่อยค่ะ เหงาจะบอก โอ้ยยังมันบ่มีวันลืมพี่ได้กินอาหารดีนะยังคิดอ้องงองอยากเห็นฟ้าก็ใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันบ่พ้นแต่หนาวพอคนไทยคนลาวเหตุการณ์ตาใส หลับภาวะสานาในต่างแดนกอดมัน
โคโยตี้ประจำเสียง
หมาพอดก่อนจะเอาใจของเดียวหมาพอดจ่อจะเอาใจของเดียวใส่เสียวเซ็กซี่ไอ้เซ็กซี่ข้าวเปลี่ยงจากยางว่าไอยกพันท้ายจนผู้บ้าลงไหลลูกสะใภ้ได้น้องอาปาดพ่อจะหลงเล่เลี้ยงนางเอารูปร่างอยู่ผู้ไม่เธอสาวดาวเลยใจในความเป็นประกายชายโต ส่องกระจกใครเห็นจนตะลึงคาดบ่ถึงว่าจะเป็นของปลอม หนุ่มก็เลี้ยวตาเลยมาเทียมมองให้เนื้อหอมตะโกนจนพี่หาย โซ ขอทางของนี่เลยครับ เอาย่ำเมาแล้วนะพี่ย่ำเมาแล้วนะเที่ยวบอกว่าเที่ยว ที่เที่ยวจนแทบหมดเรา พอได้หัวว่านะคือเธออะไรเจ็บแต่ตายอยู่ในความ ยอดมักสาวโคยอตี ไอ้ โซ โอมาเบาย่ำเมาแล้วนะเที่ยวโอมาเบาย่ำเมาแล้วนะเที่ยวบอกคิดว่าเอีเมล อีเมลจนแทบบ่เสือหูพอได้หูว่าเนื้อคู่เธอหลายเจ็บไปตายอยู่ในผับ ยอดมักสาวโคโยตี หนุ่มโคโยตา อาเสียท่าสาวโคโยตี หนุ่มโคโยตาอาเสียท่า สาวโคโยตี โอ้
นะครับบ่ไก่นะครับที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับค่ำคืนนี้ต้องกับท่านผู้กำกับนะครับพร้อมด้วยทีมงานพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับที่ดูแลพี่น้องประชาชนในคืนนี้ครับขอบคุณ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำกับบันทึกไว้หัวใจทุกดวงจากพี่น้องแฟนที่มอบให้กับคอนเสิร์ตหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับปกติแล้วกสิยาวต่อให้พี่น้องพี่น้องเนาะแต่ว่าทีมงานเจ้าหน้าที่เพื่อนให้ได้ซ้ำนี่ครับต้องขอประทานอภัยพี่น้องขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อคิดเงินให้ได้เงินครับคิดทองให้ได้ทองนะครับสุขภาพแข็งแรงเอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่พอกันใหม่กับฝากไว้น้ำในสลับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับมือแรงทำอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลนะครับบ้านน้ำซับนะครับตำบลตะคกนะครับอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสำหรับวันนี้ที่งานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ